ถิ่นอมตะ พระเชียงแสน แดนสามเหลี่ยม เยี่ยมน้ำโขง จรรโลงศิลปะ อำเภอเชียงแสนเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงราย ลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบ มีซากโบราณสถานของเมืองเชียงแสนเก่าอยู่ในบริเวณตัวอำเภอ ปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวและท่าเรือขนส่งสินค้าที่สำคัญในภาคเหนือ นอกจากนี้เชียงแสนมีพื้นที่ที่เรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำ อำเภอเชียงแสนมีเขตพื้นที่การปกครอง หก ตำบล ประกอบด้วย ตำบลเวียง ตำบลโยนก ตำบลป่าสัก ตำบลศรีดอนมูล ตำบลบ้านแซว และตำบลแม่เงิน มีหมู่บ้านทั้งหมดจำนวน เจ็ดสิบสอง หมู่บ้าน ประชากรทั้งสิ้น ห้าหมื่นสามพันยี่สิบสาม คน
ผลการปฏิบัติงาน ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงแสน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงแสน ได้สนับสนุนให้สกร.ตำบลทั้ง หก ตำบล ได้พัฒนาสมรรถนะอาชีพ โดยการ reskill และการ upskill ให้กลุ่มเป้าหมาย ผ่านโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ ชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป และหลักสูตรระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เช่น หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ ได้จัดกิจกรรมหลักสูตรการตัดเย็บกระเป๋า ชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการตัดเย็บเสื้อผ้าพื้นเมือง การทำผ้าเขียนเทียน การจักสานผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ และหลักสูตรระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เช่น หลักสูตรการสานผลิตภัณฑ์จากต้นกก การถักกระเป๋าจากโครเชต์ การทำขนมไทย การจักสานตะกร้าหวาย และการทอผ้าลายขอ โดยสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ เป้าหมาย สิบเอ็ด คน ผลการดำเนินงาน สิบสอง คน งบประมาณ เก้าพันเก้าร้อย บาท ชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมาย หกสิบสาม คน ผลการดำเนินงาน เจ็ดสิบสอง คน งบประมาณ ห ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท และกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เป้าหมาย สองร้อยสามสิบแปด คน ผลการดำเนินงาน สามร้อยยี่สิบเจ็ด คน งบประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อย บาท เมื่อได้รับการพัฒนาสมรรถนะผ่านหลากหลายช่องทาง เช่น จำหน่ายตามท้องตลาด จำหน่ายช่องทางออนไลน์ และผ่านช่องทาง โอ โอ ซี ซี ส่งผลให้ประชาชนมีอาชีพ มีรายได้เพิ่มขึ้น กลุ่มมีความเข้มแข็ง ยั่งยืน โดยกลุ่มอาชีพที่ประสบผลสำเร็จ ได้แก่ กลุ่มทำโคมล้านนาประยุกต์ การตัดเย็บ กระเป๋า และการจักสานงอบจากไม้ไผ่